せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ยอดดวงใจปีศาจ บทที่ 16 นายท่าน นายหญิงเจ้าคะ เสียงเรียกดังขึ้นจากทางด้านหลัง หญิงสาวจำเสียงนี้ได้ว่าเป็นเสี่ยวฉี ทันใดนั้นใบหน้าของนางก็กลายเป็นสีแดง เพราะนึกได้ว่าตัวเองอยู่ในสภาพเช่นไร สองมือปล่อยออกจากตัวของราชาปีศาจ พยายามยันตัวลุกขึ้นนั่ง ก่อนหันกลับไปยังปาดน้ำตาทิ้งเสียก่อน ทว่าพอหันกลับไป ใบหน้าของนางกลับแดงยิ่งกว่าเดิม คราวแรกหญิงสาวเข้าใจว่ามีแต่เสี่ยวฉีเท่านั้นที่อยู่ในบริเวณนี้ แต่นางคิดผิด นอกจากเสี่ยวฉีแล้ว ยังมีผู้ติดตามอีก 3-4 คน ซึ่งแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา บางคนมองไปทางอื่น หญิงสาวจึงลุกขึ้นยืน พยายามทำตัวให้ปกติที่สุด หนึ่งในคนที่เพิ่งมาถึงคือเฉาฮุ่ยเปียว ในฐานะที่ปรึกษาและคนสนิทคนหนึ่งของหลี่เหวินหลง เขาอดประหลาดใจกับภาพที่เห็นไม่ได้ คนอย่างราชาปีศาจให้คนอื่นขี่ม้าตัวเดียวกันก็น่าประหลาดใจเกินพอแล้ว นี่ถึงขนาดโอบกอดถึงเนื้อถึงตัวเช่นนี้ ดูเหมือนนายหญิงคนนี้จะไม่ธรรมดา ข้าจะให้คนตามม้าที่เตลิดไปนะขอรับ พูดแล้วเฉาฮุ่ยเปียวก็สั่งให้คนตามเขามาออกไปตามหาม้าที่วิ่งเตลิดออกไป ม้าที่ถูกเลี้ยงในคฤหาสน์ราชาปีศาจล้วนเป็นม้าพันธุ์ดีหายาก การสูญเสียม้าสักตัวเป็นเรื่องน่าเสียดาย อีกทั้งยังอาจจะเกิดปัญหาตอนกลับไปที่คฤหาสน์ด้วย สีหน้าราชาปีศาจไม่ค่อยดีนัก ดวงตาของเขาบ่งบอกว่าไม่สบอารมณ์ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ามาขัดขวางช่วงเวลาที่ไม่ควรเข้ามาเสียแล้ว หลี่เหวินหลงเพียงแค่เสียดายความอบอุ่นที่เคยอยู่ในอ้อมแขนของเขา เสียดายกลิ่นอายที่หอมกรุ่นของภรรยา ทั้งที่นี่เป็นครั้งแรกที่นางกับเขาได้ใกล้ชิดกันมากถึงขนาดนี้ กลับมีคนกล้ามาขวาง ถ้าเพียงแต่ไม่มีเย่เย่เซียงอยู่ตรงนี้ พวกเขาอาจจะถูกลงโทษไปแล้วก็ได้ เรากลับกันเถอะ มือเอื้อมมาพยุงเย่เยี่ยเสียงให้ลุกขึ้น เขาจูงมือนางไปที่ม้า ก่อนจะอุ้มนางวางลงบนอาน เบาะที่เขาทำเอาไว้ใช้เมื่อเช้ายังไม่ได้เอาออกไป ฝ่ายคนถูกอุ้มไม่มีอะไรจะพูด นางกำลังสับสนว่าระหว่างความกลัวกับอาย ควรจะรู้สึกแบบไหนมากกว่ากัน นางเติบโตมาในแคว้นฉินที่ไม่นิยมแสดงความรักอย่างโจ่งแจ้ง การจับมือถือแขนเมื่ออยู่นอกบ้าน ถือว่าเป็นการถึงเนื้อถึงตัวที่สุดแล้ว หากมีคนมาเห็นนางกอดกับสามี ในพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในห้องส่วนตัว อาจจะถูกกล่าวหาว่าทำอะไรไม่อายฟ้าดินก็ได้ เมื่ออยู่บนหลังม้า เย่เยี่ยเสียงเอนหลังพิงอกของคนที่ทำหน้าที่ขี่ม้าโดยไม่รู้ตัว หลี่เหวินหลงไม่ได้พูดอะไร เขาแค่มีความสุขเล็กๆ จากการกระทำแบบนี้ พวกเขากลับมายังลานด้านหน้าของป่า เสือดำถูกจัดการไปแล้ว พวกเขาขุดหลุมฝังร่างของมันไว้ในป่า เพราะไม่ต้องการให้มีสัตว์กินซากออกมาด้านนอก ส่วนหัวถูกตัดเก็บเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการกำจัด วันนี้พอแค่นี้ กลับ คำสั่งถือเป็นเด็ดขาดไม่มีใครขัดได้ แม้เหยาซูลี่ไม่พอใจก็ทำอะไรไม่ได้ นางมีชนักปักหลังอยู่ ถ้าแสดงท่าทีไม่พอใจ ศิษย์พี่รองอาจจะพูดเรื่องนั้นออกมา ยิ่งคิดยิ่งขัดใจ ทำไมทุกคนถึงต้องปกป้องหญิงสาวผู้นี้ ทั้งศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองที่เคยเอาใจตามใจนางที่สุด ก็เปลี่ยนไปเพราะหญิงสาวผู้นี้ มือกำสายบังเหียนแน่น บีบจนข้อนิ้วขาวไปหมด หลังจากกลับมาถึงคฤหาสน์ ขากลับนี้ใช้เวลาน้อยกว่าตอนไปมาก อาจเพราะเย่เยี่ยเซียงชินกับความเร็วของม้ามากขึ้น ดังนั้นแม้ว่าหลี่เหวินหลงจะเพิ่มความเร็วม้ามากขึ้น นางก็ยังสามารถอดทนได้ เขาจึงใช้เวลาน้อยลง และแม้นางจะบอกเขาว่าสามารถลงจากหลังม้าได้ด้วยตัวเอง แต่ราชาปีศาจก็เลือกที่จะอุ้มนางลงมา หญิงสาวไม่กล้าขัดเขา เพราะเวลานี้สายตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความเย็นชา และความโกรธที่น่ากลัว เย่เยี่ยเสียงไม่รู้ว่าความโกรธของราชาปีศาจนั้นมีสาเหตุมาจากตัวนาง จนกระทั่งเขาสั่งให้ทุกคนที่ติดตามไปที่ห้องประชุม ไม่เว้นแม้แต่ตัวนางหรือเสี่ยวไฉและเสี่ยวฉี แม้จะเลยเวลาอาหารกลางวันไปแล้ว ทว่าพวกเขาก็ยังไม่ถูกปล่อยตัวออกไปกินข้าว แต่คนเหล่านี้ไม่ได้สะทกสะท้าน ไม่ได้กินข้าวทั้งวัน พวกเขาก็ยังสามารถอดทนได้ นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้มาเยือนห้องประชุมงานของวังเหวินเซีย ภายในไม่ได้กว้างขวางหรือตกแต่งอย่างหรูหราเหมือนกับท้องพระโรงในแคว้นฉิน แต่เรียบง่ายเพราะสร้างขึ้นจากไม้ เป็นลานโล่ง มีเก้าอี้ขนาดใหญ่ตัวเดียวเท่านั้น ดูเหมือนจะเป็นที่นั่งของราชาปีศาจ เพราะทันทีที่เข้ามาด้านใน ราชาปีศาจก็ตรงไปนั่งที่เก้าอี้ตัวนั้น เอาเก้าอี้อีกตัวมาให้นายหญิง เขาสั่งคนที่ทำงานอยู่ด้านใน หลังจากนั้นครู่เดียวก็มีเก้าอี้ไม้อีกตัวมาตั้งข้างตัวเขา เย่เยี่ยเซียงเดินไปนั่งอย่างว่าง่าย นางต้องการรู้เช่นกันว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น หากเป็นการประชุมทั่วไป ทำไมเขาถึงขอให้นางและสาวใช้ของนางอยู่ที่นี่ การประชุมในช่วงแรกกล่าวถึงเสือดำที่พบในวันนี้ มันควรเป็นสัตว์ที่อยู่ในส่วนลึกสุดของป่า แต่เพราะปัญหาด้านอาหาร มันจึงออกจากถิ่นของมันมายังป่าชั้นนอกที่มีสัตว์มากกว่า เวลานี้พวกเขากำจัดมันได้แล้ว ปัญหาการรุกรานจากสัตว์ป่าน่าจะลดลง ปัญหาต่อมาคือความสะเพร่าของพวกเจ้า น้ำเสียงของหลี่เหวินหลงเยือกเย็น เห็นได้ชัดว่าเขาไม่พอใจอย่างมากต่อปัญหาในข้อนี้ บรรดาผู้ติดตามยกเว้นกู่หนิงเทียนและเหยาซูลี่ ต่างก็คุกเข่าลงกับพื้น ความผิดพลาดที่ชัดเจนที่สุดคือ พวกเขาพบตัวเสือดำภายในป่า และพยายามจะไล่ล่ามัน ด้วยความเร็วอันเป็นเอกลักษณ์ ความชำนาญในพื้นที่ เจ้าเสือดำเร้นกายวิ่งหนี จนไม่มีใครตามทัน พวกเขาจึงแบ่งกำลังกันโอบล้อม ทันทีที่คิดว่าสามารถต้อนมันได้แล้ว เจ้าเสือดำกลับเปลี่ยนทิศทาง พุ่งผ่านป่าออกมาจนพบกับคนที่รออยู่ด้านนอก หากว่าคนที่อยู่ข้างนอกเป็นชาวบ้านธรรมดา หรือเด็กที่ตามพ่อแม่มาล่าสัตว์ พวกเจ้าจะรับผิดชอบอย่างไร ตรงจุดนี้ราชาปีศาจได้ชี้แจง ให้พวกเขาเห็นว่ามันไม่ได้สำคัญว่าใครคือคนที่อยู่ด้านนอก เขาไม่ได้โกรธเพียงเพราะว่าเป็นภรรยาของตัวเอง แต่เป็นความโกรธสำหรับความไม่ระมัดระวัง จนอาจจะทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน การไปกำจัดเสือดำคราวนี้ ก็เพราะพวกเขาต้องการปกป้องชาวบ้าน หากพวกเขาต้อนจนเสือดำหลุดจากป่าไปทำร้ายคนอื่นจะเป็นอย่างไร อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นความโชคดีประการหนึ่ง ที่มันออกมาพบกับกลุ่มของเย่เยี่ยเสียงด้านนอกก่อน จึงไม่ได้เตลิดหนีเข้าไปในหมู่บ้าน ถึงเวลานั้นจะยิ่งวุ่นวายกว่านี้ พวกเราน้อมรับผิดขอรับ พวกเขาก้มศีรษะลง ไม่มีข้อโต้เถียงในความผิด ไปที่ลานฝึกซ้อม รับลูกเหล็กคนละ100 จิน ถ่วงไว้ที่ขาข้างละ50 จิน แล้ววิ่ง100 รอบ คนที่นั่งฟังอยู่ด้านข้าง อดแสดงอาการตกใจออกมาไม่ได้ ลำพังต้องถ่วงน้ำหนักข้างละ50 จินวิ่ง ก็หนักหนาพอสมควรแล้ว พวกเขายังต้องวิ่งถึง100 รอบ ลานฝึกซ้อมของพวกเขาไม่ได้มีขนาดเล็กเลย แต่ก็ไม่มีใครโอดครวญหรือคัดค้าน ดูเหมือนนี่จะเป็นความต่างระหว่างคนของวังเหวินเสวียกับทหารแคว้นฉินแม้จะไม่รู้จักทหารแคว้นฉินดีนัก ทว่าจากการที่เคยแอบดูพี่ชายกับบิดาฝึกซ้อม หญิงสาวคิดว่าแม้แต่พี่ชายของนางที่นับว่าเป็นยอดฝีมือของแคว้นฉิน ก็อาจจะต้องพบความยากลำบากในการลงโทษครั้งนี้ หลังจากที่คนถูกลงโทษจากไป คราวนี้ยังเหลือทหารนายหนึ่งที่อาสาเฝ้านางอยู่ด้านนอกป่า และเสี่ยวฉีกับเสี่ยวไฉที่ยังคุกเข่าอยู่ ความโกรธของหลี่เหวินหลงมีแต่จะเพิ่มขึ้น สายตาที่กวาดมองคนเหล่านี้ มีทั้งความเย็นชาและความดุร้าย หากเขาสามารถฆ่าคนด้วยการมองได้ คนเหล่านี้จะถูกฆ่าตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเจ้ารู้ความผิดของตัวเองหรือไม่ พวกเรารู้ในความผิดครั้งนี้นายท่าน ไม่มีใครปฏิเสธ พวกเขารู้ดียิ่งกว่าใครว่าความผิดของพวกเขาร้ายแรงมาก ข้าสั่งให้พวกเจ้าดูแลนายหญิงให้ดี แต่พวกเจ้าก็ปล่อยให้นางตกอยู่ในอันตราย หากข้าไม่ได้ปรากฏตัวในตอนนั้น พวกเจ้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนายหญิง นั่นใช่สิ่งที่พวกเจ้าสามารถชดใช้ได้หรือ น้ำเสียงของเขาแผดดัง มือกำที่เท้าแขนบนเก้าอี้นั่น ในที่สุดก็แตกคามือของเขา เป็นความผิดของบ่าวเองเจ้าค่ะ เสี่ยวฉีก้มศีรษะลง บ่าวอยู่ใกล้กับนายหญิงที่สุด แต่กลับประมาทเลินเล่อจนไม่สามารถช่วยนายหญิงเอาไว้ได้ทัน ขอให้นายท่านลงโทษบ่าวเถิดเจ้าค่ะ บ่าวเองก็ไม่ได้คอยดูนายหญิงให้ดี ทั้งที่บ่าวควรอยู่ข้างกายนายหญิงตลอดเวลานายท่านลงโทษบ่าวเถิดเจ้าค่ะ สองพี่น้องต่างสารภาพความผิด ทหารอีกนายย่อมไม่รอให้ถูกถาม ข้าน้อยเองก็ได้รับคำสั่งให้ดูแลนายหญิงให้ดี แต่กลับไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้ ขอนายท่านโปรดลงโทษด้วยขอรับ ดี พวกเจ้ามันไม่ได้เรื่องเลยสักคน ชายหนุ่มกล่าวขึ้นเช่นนั้น ที่เท้าแขนส่วนที่หักติดมือเขามา ถูกเขวี้ยงลงไปบนพื้น ก่อให้เกิดเสียงดังสนั่นทั่วห้องประชุม ชิ้นส่วนแตกกระจายออกมา บางชิ้นกระเด็นเฉียดศีรษะของพวกเขาไปเพียงเล็กน้อย แต่ไม่มีใครกล้าหลบ คนที่สั่งแล้วทำตามไม่ได้ ข้ายังควรเก็บพวกเจ้าไว้อีกหรือ คำกล่าวนี้รุนแรง แต่ความโกรธในใจของเขารุนแรงยิ่งกว่า เพียงคิดว่าเพราะพวกเขาประมาททำให้เขาเกือบสูญเสียนางไป ทั้งที่สัญญาแล้วว่าจะปกป้อง ยิ่งตอนที่นางกอดเขาร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว เขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจ ถ้านางจากไปในตอนนั้น หัวใจของนางจะเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและหวาดกลัว เขาเกลียดมากยิ่งขึ้น เมื่อคิดถึงจุดนี้ ทำไมเขาต้องเก็บคนพวกนี้เอาไว้ด้วย พวกไร้ประโยชน์ อย่าลงโทษพวกเขาถึงขั้นนั้นเลยเจ้าค่ะ เสียงหวานระรื่นหูดังขึ้น อารมณ์ที่เดือดพล่านของหลี่เหวินหลงเหมือนถูกน้ำเย็นสาดใส่ เขาหันไปมองผู้พูด ใบหน้าอันงดงาม แม้ดวงตาจะแดงเพราะเพิ่งผ่านการร้องไห้มา แต่หญิงสาวก็ยังคงมีรอยยิ้ม นางไม่รู้ว่าควรแทรกขึ้นมาหรือไม่ ทว่าการลงโทษเช่นนี้ร้ายแรงเกินไป และนางก็ไม่ต้องการให้ราชาปีศาจโหดร้ายมากไปกว่านี้ ถ้าเช่นนั้นก็โบยคนละ300ไม้ ชายหนุ่มเสนอทางแก้ คนฟังส่ายหน้า เอื้อมมือไปสัมผัสที่แขนของเขาอย่างถือวิสาสะ เห็นเขาไม่ขัดขืนนางก็คลายใจ พวกเขาจะตาย หรือไม่ก็พิการ ถ้าท่านโบยพวกเขาถึงขนาดนั้น ถ้าคนอื่นรู้ว่าข้าเป็นสาเหตุ ให้คนของท่านถูกลงโทษอย่างรุนแรง อาจจะทำให้คนไม่พอใจได้ ใครจะกล้าไม่พอใจ หลี่เหวินหลงขมวดคิ้ว เขาคือผู้ปกครองของวังเหวินเซีย ใครกันที่กล้าหาญไม่พอใจต่อภรรยาของเขา เย่เยี่ยเสียงรู้สึกว่าหมดคำพูด ในทุกสถานที่ไม่สามารถบังคับให้ทุกคนรักเขาได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้นำที่ดีแค่ไหน หรือปกครองเด็ดขาดอย่างไร คนที่ไม่พอใจจะแฝงตัวอยู่ด้วยเสมอ จะมากหรือน้อยก็แตกต่างกันออกไป สำหรับนางย่อมต้องการให้คนที่ไม่พอใจตัวเองมีน้อยที่สุด เท่าที่จะน้อยได้ หรือไม่ก็ต้องไม่เพิ่มขึ้นจากที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เอาล่ะ ข้าแค่ไม่ต้องการให้ใครมองว่าข้าเป็นคนที่ร้ายกาจ ท่านเองก็คงไม่อยากให้ใครมองว่าท่านเลือกภรรยาไม่ดีใช่หรือไม่ แน่นอนว่าหลี่เหวินหลงไม่ต้องการให้ใครมองว่าภรรยาของเขาเป็นคนไม่ดี ต่อให้นางไม่ดีหรือร้ายกาจก็ไม่ใช่เรื่องที่คนอื่นจะเสนอหน้ามาวิจารณ์คนของเขา แต่ที่เขายอมถอยไม่ใช่เพราะกลัวคนอื่นจะมองนางไม่ดี ทว่าเป็นเพราะเมื่อนางบอกว่าไม่ต้องการลงโทษพวกเขามากเกินไป เขาก็จะตามใจ เจ้าต้องการให้ข้าทำอย่างไร หญิงสาวยิ้มอ่อนหวาน ทำไมท่านไม่ยกพวกเขาให้ข้าลงโทษด้วยตัวเองล่ะเจ้าคะ ในเมื่อคนที่พวกเขาทำให้ตกอยู่ในอันตรายก็คือข้า ให้ข้าลงโทษพวกเขาด้วยตัวเอง แล้วเจ้าต้องการลงโทษพวกเขาอย่างไร สำหรับทหารที่ผิดพลาดให้ลงโทษเช่นเดียวกับที่ท่านลงโทษผู้ติดตามคนอื่นๆ ทหารนายนั้นรู้สึกว่าได้ชีวิตกลับมาอีกครั้ง การลงโทษของนายหญิงถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับคนอื่น อย่างน้อยเขายังมีเพื่อนร่วมชะตากรรมจำนวนมาก หลังจากที่กล่าวเช่นนั้น เขาจึงรีบขอตัวออกไปรับโทษ การวิ่งร้อยรอบดีกว่าการถูกตราหน้าว่าไร้ค่าหรือเป็นคนไร้ประโยชน์ ตอนนี้เหลือเพียงเสี่ยวฉีกับเสี่ยวไฉที่หมอบอยู่ นางไม่สามารถเลือกที่จะไม่ลงโทษได้ ทุกสถานที่มีกฎ โดยเฉพาะในฐานะผู้ปกครองคน นางจำเป็นต้องลงโทษผู้กระทำผิดโดยไม่มีข้อยกเว้น ไม่เช่นนั้นการปกครองจะเสียระบบ ในแคว้นฉิน บางครั้งฮองเฮาก็จำเป็นต้องลงโทษคนของตน เพื่อไม่ให้ระบบการปกครองวังหลังเสื่อมถอยลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนเราสามารถตัดความลำเอียงหรืออคติออกจากหัวใจได้ โบยพวกนางคนละ50ไม้เป็นอย่างไรเจ้าคะ ถึงอย่างไรพวกนางก็เป็นสตรี ลงโทษรุนแรงเกินไปคงไม่ดี แม้เขาจะรู้สึกว่าลงโทษโบย50ไม้นั้นน้อยเกินไป แต่เมื่อนางต้องการเช่นนั้น ชายหนุ่มก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ เขาเรียกให้คนด้านนอกเข้ามา เย่เยี่ยเสียงกระซิบสั่งงานคนที่เข้ามา บ่าวรับใช้คนนั้นแสดงสีหน้าประหลาดใจ เมื่อได้ยินคำสั่ง แต่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมา ทำเพียงนำทางสาวใช้สองคนออกไปด้านนอก หลังจากตัดสินเรื่องเหล่านี้เสร็จ ราชาปีศาจก็ลุกจากที่นั่ง เขาจับมือประคองหญิงสาวที่นั่งข้างกันขึ้นมา ขณะที่กำลังจะเดินออกไป เขาถึงได้เห็นใบหน้าที่ดูเกะกะสายตาของคนสองคน กูหนิงเทียนยิ้มในแบบของเขา ราวกับว่าเขาเป็นผู้ชนะที่ได้เห็นศิษย์พี่ใหญ่ทำตัวสนิทสนมกับหญิงสาวสักคนหนึ่ง ในขณะที่เหยาซูลี่แสดงออกมาตรงข้ามกัน ใบหน้าของนางมืดครึ้ม ความไม่พอใจเด่นชัดมากเกินไป แต่นางก็พยายามเก็บอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ ทำไมพวกเจ้าไม่ออกไปวิ่งกับคนอื่น รอยยิ้มบนใบหน้าคุณชายกู่แข็งค้าง พวกเราต้องวิ่งด้วยหรือศิษย์พี่ใหญ่ เจ้าคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไร ถึงจะไม่ได้รับการลงโทษ น้ำเสียงของเขาบ่งบอกชัดเจนว่าต้องการไล่สองคนนี้ออกไป พวกเขาก็เป็นหนึ่งในคณะเดินทางล่าเสือดำในวันนี้ ดังนั้นพวกเขาจะต้องถูกลงโทษด้วยรูปแบบเดียวกันกับทุกคน ก็ได้ก็ได้ ไม่มีใครกล้าต่อรอง ทั้งศิษย์พี่ศิษย์น้องจึงยอมจากไปแต่โดยดี ระหว่างนั้นเขาก็จูงมือเย่เยี่ยเซียงเดินออกไปด้านนอก คนถูกจูงมือยังอยู่ในอาการมึนงง ท่านจะพาข้าไปที่ใดหรือเจ้าคะ เขาหันกลับมาตอบ ไม่ใช่ว่าข้าสัญญาจะกลับมากินมื้อกลางวันกับเจ้าหรอกหรือ หญิงสาวรู้สึกว่าหัวใจของนางอบอุ่น เมื่อมีคนสัญญาและพยายามรักษาสัญญาที่มีต่อกันนั้น ช่างดีเหลือเกิน นางปล่อยให้เขาจูงมือตนไปอย่างนั้น ผู้คนทั่วคฤหาสน์ต่างก็ได้เห็นภาพนี้ ข่าวลือที่ว่านายท่านลุ่มหลงภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกัน ถูกเล่าขยายต่อออกไป นี่ยังไม่รวมเรื่องทหารระดับสูงหลายนายถูกลงโทษ ให้วิ่งรอบลานฝึกซ้อม ไม่ว่าเรื่องจะหลุดมาจากปากใคร แต่ผู้คนลือกันว่าพวกเขาถูกลงโทษ เพราะปล่อยให้สัตว์ร้ายเกือบจะฆ่าชีวิตของนายหญิง แม้ว่าภายหลังนายหญิงจะไม่ได้รับอันตรายอะไรเลยทว่าโทษของพวกเขาไม่ได้รับการยกเว้น ทั้งหมดกลายเป็นเสียงกระซิบกระซาบ บอกข่าวเล่าต่อกันไป ว่าพวกเขาควรเชื่อฟังนายหญิงคนนี้ อิทธิพลที่นางมีต่อนายท่านในเวลานี้ สามารถขยายขีดความสามารถออกไปได้อีก หากวันหนึ่งนางให้กำเนิดทายาทของวังเหวินเสียขึ้นมา คงไม่มีใครสามารถแตะต้องนางได้อีกตลอดไป พวกเขาสนทนากันน้อยมากในระหว่างมื้ออาหาร แต่หญิงสาวใจกล้ามากขึ้น พยายามที่จะสนิทสนมกับเขาด้วยการคีบอาหารบางชนิดที่เห็นว่าเขาอาจจะชอบให้ คอยสังเกตว่ามีอะไรที่สามีกินบ่อยที่สุด ติดเพียงแต่ว่าชายหนุ่มดูเหมือนจะกินได้ทุกอย่าง ไม่ว่านางจะคีบอะไรให้เขาก็กินหมด จวบจนจบมื้อนั้น หญิงสาวก็ยังไม่รู้ว่าสามีของนางชอบกินอะไร ความจริงหลี่เหวินหลงต้องการอยู่กับภรรยานานกว่านี้อีกหน่อย แต่เพราะภาระหน้าที่ของเขาจึงจากไปในทันทีหลังกินข้าวเสร็จ เย่เยี่ยเสียงไม่ได้รั้งเขาไว้เช่นกัน ในเวลานี้นางมีบางสิ่งต้องทำ ลำดับแรกนางสั่งให้คนเตรียมน้ำและอาหารเอาไว้2ชุด อีกคนให้เบิกยาสำหรับทาบาดแผลมา หลังจากที่ได้รับยาไม่นานประตูก็เปิดออก เสี่ยวฉีกับเสี่ยวไฉเดินเข้ามาภายในห้อง ไม่ว่าจะท่วงท่าการเดินหรือสีหน้าของสองพี่น้อง แทบไม่ต่างจากปกติ สาวใช้ในห้องได้ยินว่าพวกนางถูกสั่งโบยถึงคนละ50ไม้ ก็อดรู้สึกแปลกใจไม่ได้ แม้จะเป็นการโบยเพียง20ไม้ ก็อาจทำให้เกิดบาดแผลได้ แต่นี่มากถึง50ไม้ พวกนางยังสามารถเดินเหินได้เป็นปกติ ทว่าพวกนางรู้ตัวเองดีว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะถาม จึงล่าถอยออกไป เมื่อไม่มีคนในห้องแล้ว สองพี่น้องก็คุกเข่าลงกับพื้น ขอบคุณในความเมตตาของนายหญิงเจ้าค่ะ เสี่ยวฉีกับเสี่ยวไฉกล่าวด้วยหัวใจ เดิมทีเพียงแค่นายหญิงลดโทษของพวกนาง เหลือโบย50ไม้ ก็ถือว่าเป็นความเมตตามากแล้ว แต่ทันทีที่ไปถึงลานโบย คนที่นำทางบอกให้พวกนางรอ เขาหายไปครู่ใหญ่ทีเดียว ก่อนจะกลับมาพร้อมกับยอดไม้ไผ่ที่อ่อน และมีขนาดเล็ก ก่อนโบยพวกเขายังนำฟูกนอนที่เพิ่งผ่านการตากแดดอุ่น มาวางพาดไว้บนหลังของพวกนาง ใช้ไม้ไผ่อ่อนฟาดลงไป50ครั้ง มันแทบจะไร้ประโยชน์ ก่อนจากมาคนที่โบยยังบอกว่านี่คือคำสั่งของนายหญิง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ